ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์รถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าหนึ่งรับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีธนบุรีสู่ปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ครับที่เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครชุม สถานีคลองตาคต สถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีก ขอขอบคุณครับ